มานะครับตัวนี้อยู่เซิร์ฟเวอร์อโยธยานะครับอ่ะให้ดูของก่อนนะฮะดาบทองบวก5นะครับ full ประดับบวก7ปะเดี๋ยวเราไปดูนะครับความ cri นี้นะฮะมันจะแรงแค่ไหนปะลุยกันนะครับอันนี้ผมจะเปิดสัตว์เลี้ยงแล้วก็กินใบธาตุเลยนะครับเอาแบบเต็ม max เลยเนาะปะ test กับมายา let's go 30 วินะครับ กด berserk นะครับนี่นะฮะ ก็ดอกละ 300,000 กว่าเลย นะครับขี้แรงนะตัวนี้ขี้แรงจริงนะฮะโอ้ยขี้เกือบล้านอยู่นะมันมี 700,000 หรือเปล่าดูผิดปะวะหรือ 70,000 วะ อ๋อน่าจะ 70,000 นะครับแล้วก็ 200,000 180,000 ประมาณนี้เนาะอ๋อดูผิดนะครับดอกประมาณแสนกว่า 200,000 นะ นี่นะฮะ สำหรับ DPS มายานะครับเกือบล้านนะ 800,000 กว่า 900,000 เลยนะครับ damage รวมประมาณ20 กว่าล้านนะก็ ผมว่าแรงนะสำหรับตัวผมว่าแรงนะเดี๋ยวเราไปเจาะ detail กันนะครับไป สวัสดีครับไอบิดมีอะไรจะมาบอกตอนนี้มีลงขายในเพจด้วยนะครับก็เป็น ID ของทางบ้านที่ฝากมาเป็น ID ที่ราคาไม่แรงนะครับของทั่วไปสำหรับสายงบน้อยสายประหยัดนะครับส่วนช่อง YouTube ก็ยังคงทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากไปติดตามที่เพจด้วยนะ สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมนะครับ ibeat V2 เนาะวันนี้มีคนมาฝากขายนะครับเป็น ID Lord Knight นะสาย Critical นะครับหรือว่า Knight Cri ที่เราเรียกกันนั่นเองนะฮะตัวนี้ อาวุธทองนะ ก็อยู่เซิร์ฟเวอร์อโยธยานะครับราคาก็อย่างที่ได้เห็นชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปเนาะสมเหตุสมผลนะครับ damage ก็อย่างที่ได้เห็นตอน insert ตอน intro ตอนต้นคลิปนะ DPS test มายา 900,000 นะครับแรงนะไปเดี๋ยวเราไปเจาะลึก detail กันนะครับตัวนี้ base level อยู่ที่71นะครับนี่นะฮะก็เท่ากับโลกเลยนะครับก็สรุปได้ว่าทันโลกเนาะ job อยู่ที่35นะครับส่วน status ยืนเมืองตัวนี้ strength อยู่ที่424นะฮะ VIT อยู่ที่97เนาะ luck อยู่ที่66ส่วน Max HP นะครับหรือว่าเลือดเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 280,000 นะโอเคนะครับ PTK ยืนเมืองประมาณ 15,000 นะเพราะว่าใส่เป็นประดับ บวกความแรงคีอะเนาะ PTK เลยน้อยนะครับ อ่ะทางด้านของ status ขั้นสูงกันบ้างนะครับตัวนี้ค่า cri เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 85% นะครับ สวยๆเลยนะแล้วก็ใน cri มันจะมี buff cri อีกเนาะ ส่วน SPD นะครับหรือว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยตัวนี้อยู่ประมาณ600นะครับ620นะโดยประมาณนะครับ620 นิดๆนะครับถือว่าสวยๆเลยนะ ฮะไม่เลวนะครับไม่เลวนะสวยๆนะครับส่วน cri damage bonus อยู่ที่331นะครับเนาะอย่างที่ได้เห็นของนะครับ Physical Life Steal หรือว่าดูดเลือดนะฮะตัวนี้อยู่ที่ 8% นะครับ Final P Damage Bonus อยู่ที่ 44% นะครับสวยมากนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ status นะต่อมาทางด้านของสวมใส่นะครับตัวนี้นะฮะมี ดาบทองนะอย่างที่บอกนะครับแล้วก็มีชุดวาให้นะครับเมอร์ฟี่ให้ประดับ strength เนาะแล้วก็ประดับ strength ทองนะครับสวยนะตัวนี้นะรอเปลี่ยนได้เลยนะครับทำออฟเปลี่ยนประดับ strength นะครับสองข้างนะใส่ยันนะฮะเก่งแน่นอนนะครับเก่งนะเก่งจริงๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันนะครับตัวนี้ใส่เป็นอาวุธทองเนาะอย่างที่เห็นนะครับดาบทองเนาะบวก5นะครับอัปเกรด115นะฮะออฟแมว870นะครับเป็น strength ล้วนการ์ดก็เป็นอนุบิสใบหนึ่งนะฮะเพิ่ม cri rate แล้วก็ Requiem 2ใบเนาะทางด้านของทาริสนะครับตัวนี้ใส่เป็นยันเหลืองนะบวก7แล้วนะครับอัปเกรด27นะออฟแมว114นะครับการ์ดเป็นมาริสเฟีย ทางด้านประดับข้างขวานะครับหรือว่าแหวนทั้งสองข้างเนี่ยก็บวก7เหมือนกันนะครับข้างขวาเนี่ยอัปเกรด27นะครับรีไฟบวก7อย่างที่บอกออฟแมว112นะฮะการ์ดเป็นมาริสเฟียเหมือนกัน ข้างซ้ายนะครับอัปเกรด25บวก7นะฮะออฟแมวเป็น114นะการ์ดก็เป็นโกเลมนะครับตีเร็วเนาะทางด้านของชุดเกราะตอนนี้ใส่เป็น รองเท้าวาแล้วก็ชุดของเซตฟ้านะครับเนาะ full บวก4ทั้งหมดเลยนะครับนี่อัปเกรด30แล้วก็50 50แล้วก็45นะครับออฟแมวเป็น6 7 8นะครับ strength สวยๆเลยการ์ดเลือดใหม่นะ ทางด้านของมัฟนะครับไม่มีการเลือดนะออฟแมวเป็น2 2 4นะครับทางด้านรองเท้าออฟแมวเป็น7 7 7นะครับ strength ล้วนสวยการ์ดเป็นหมาม่วงนะฮะ ทางด้านของ headgear นะครับ1เมนิมารุนะครับ2เป็นมาดุกนะครับแล้วก็3มาดุกนะครับสรุปเลยว่าตัวนี้นะครับการ์ดทางด้านของอาวุธนะครับครบนะ Requiem แล้วก็อนุบิสประดับมาริสเฟีย2นะครับโกเลม1ทางด้าน headgear 1เมนิมารุแล้วก็2มาดุกนะครับสวยๆเลยนะตัวนี้เลยทำให้ฟันแรงมากนะครับ ในอนาคตเนี่ยผมว่านะครับนี่ทำออฟแมวเพิ่มนะครับทางด้าน strength แล้วก็เปลี่ยนเป็นประดับ strength นะครับสองข้างเลยนะใส่ฟ้าข้างหนึ่งก็ได้นะครับทองข้างหนึ่งนะ PDK ก็จะเยอะมากนะครับเนาะก็นั่นแหละฮะ PDK เยอะคิ damage ก็เยอะนะครับคิก็เยอะนะฮะเก่งนะฮะตัวนี้ธาตุไฟด้วยนะก็ นะฮะคุ้มค่าแน่นอนนะฮะทางด้านของอาวุธเงานะครับตัวนี้อาวุธเงาเลเวล4แล้วนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ นี่3,000 3,000ก็อัพไปหมดแล้วนะ ประมาณนี้ครับ จะอัพแบบตีเร็วเพิ่มก็ได้นะครับได้เหมือนกันจะอัพอันนี้ก็ได้ Final P Damage Bonus นะครับได้เหมือนกันเลยนะ นี่ประมาณนี้ครับทางด้านของปลุกพลังกันบ้างนะครับตัวนี้ปลุกพลังอัปเกรดอยู่ที่ขั้น3นะครับก็ไปต่อขั้น4กันได้นะครับเพิ่มเติมนิดหน่อยเนาะ ออฟแมวนะครับนี่ขั้น2นะครับนี่เหลือส่วนที่ไม่ได้ทำก็ไปทำต่อกันได้หรือจะทำออฟไฟก็ได้นะครับทางด้านของประดับก็จะแรงขึ้นอีกนะฮะส่วนรีไฟนะครับนี่ประดับ full บวก7เนาะก็ขั้น1นะครับอ่ะการ์ดเดี๋ยวผมพาไปดูนิดหน่อยแล้วกันนะ เอาเป็นขนาดแล้วกันนะครับ ขนาดใหญ่นะฮะประมาณนี้เนาะ มีอนุบิสอีกใบหนึ่งนะครับบิ๊กฟูดมาดุกอ่ะ มีประมาณ7ใบนะครับ ทางด้านของขนาดกลางอ่ะนี่นะฮะขนาดกลางก็ตามนี้เลยนะ ประมาณนี้ครับมีคนเหมืองด้วย10ใบเนาะ ตัวเล็กนะครับนี่นะฮะ มีแมงป่องไข่ดาวนะครับ นี่นะฮะประมาณนี้เนาะประมาณ15ใบนะครับทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับตัวนี้กาชอปเปอร์นะครับแล้วก็2กระต่ายนะเลเวล30กว่าหมดแล้วนะครับแล้วก็มีสลามด้วยนะสวยๆเลยนะครับ2ดาว2ดาวเนาะมี skill เรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้ครับทางด้านของ life นะครับตัวนี้ขุดแร่7นะครับตกปลา7เก็บเกี่ยว7นะครับหลอม6ปรุงอาหาร1สัตว์เลี้ยง1ประมาณนี้ครับตู้เสื้อผ้ากันบ้างนะครับก็นี่นะฮะค่าประกาย133นะแฟชั่นก็โอเคนะครับ นี่สวยๆเลยนะแว่นตานะครับปาก ชุดแต่งกายเนาะมีเพื่อนเจ้าสาวด้วยนะฮะ หลังก็มีกระต่ายกับปีกประมาณนี้แล้วกันนะครับทางด้านของสัตว์ขี่นะครับตัวนี้มีช้างด้วยนะครับ หรือ5วันสเก็ตบอร์ดนะครับแต่ว่าก็ขี่พิโกะพิโกะเนาะสำหรับ Knight นะครับทางด้านของในคลังสินค้านะครับนี่ หินเงานะครับแล้วก็พวกบาเดียมนิดหน่อยเนาะประมาณนี้ครับส่วนในตัวเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูหน่อยละกัน มีจิ๊กซอว์25 อันนะครับสำหรับเด็กเดย์แล้วก็ของอาวุธเงาก็กดใช้ได้เลยนะครับ นี่ประดับ strength เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แฟชั่นที่จะไปทำต่อนะครับ นะครับนี่จาลงจารึกนะครับประมาณนี้เนาะมาเดี๋ยวเราจะมาลองเป็นหุ่นฟางกันนะครับตัวนี้ผมได้ดูKingdom Pass ตอนนี้ปลดแล้วเลเวล50 กว่านะครับแล้วก็คาฟ้า VP เหลืออีกประมาณ9วันนะครับสวยๆเลยนะ VP นะครับ Kingdom Pass มีเรียบร้อยแล้วก็เพชรในตลาดอีก นิดหน่อยนะแล้วก็เซนีอีกประมาณ 3M 4M นี่แหละครับไปลุยกันนะครับเอาเป็นหุ่นฟางแล้วกันเนาะ หุ่นฟางสัก30วิแล้วกันนะครับ คีประมาณ 200,000 นะ ตอนแรกมายาประมาณ 900,000 เนาะสำหรับ DPS นะครับเดี๋ยวมาลองดูหุ่นฟางกันบ้างนะฮะ ก็โอเคนะครับเยอะอยู่นะผมว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับ DPS นะ30 วินะครับหุ่นฟางอยู่ประมาณ 720,000 นะครับ damage รวมประมาณ20 ล้านนะสำหรับ30 วินะครับในการ test หุ่นฟางเนาะส่วนจะไปดูการ test บอสมายานะครับก็ไปดูตอนต้นคลิปได้เลยนะฮะธาตุดินเนาะมันแพ้ไฟอยู่แล้วนะครับอ่ะตัวนี้นะครับสรุปนะครับมีประดับ strength ให้นะครับเนาะเปลี่ยนประดับ strength ทองได้เลยนะครับถ้าทำออฟแมวเยอะๆแล้วนะก็นั่นแหละฮะไปต่อก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะอัปเกรดเพิ่มออฟแมวเพิ่มใส่ประดับ strength นะครับรับรองว่าเก่งนะดาบทองก็มีไว้ให้แล้วก็ตีบวกเพิ่มแล้วแต่ท่านได้เลยยันก็ใส่บวก7สวยๆได้เลยนะครับยาวๆเนาะ ก็คิดว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับตัวนี้เซิร์ฟเวอร์อโยธยานะครับเจ้าของเขานะครับตั้งไว้ที่ 18,000 บาทนะสนใจต่อรองยังไงนะครับก็ทักมาแล้วกันผมว่าคุ้มนะ 18,000 นะครับสำหรับของประมาณนี้มีประดับ strength ทองไว้ให้ด้วยนะครับ 18,000 มันถ้าเติม 18,000เนี่ยสร้างตัวใหม่เติม 18,000 มันไม่ได้ขนาดนี้นะครับผมว่าคุ้มอ่ะส่วนตัวว่าคุ้มนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เพจแล้วกันนะครับเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอโยธยาไนคริ 18,000 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไอบิดมีอะไรจะมาบอก ตอนนี้มีลงขายในเพจด้วยนะครับ ก็เป็น ID ของทางบ้านที่ฝากมา เป็น ID ที่ราคาไม่แรงนะครับ ของทั่วไปสำหรับสายงบน้อยสายประหยัดนะครับ ส่วนช่อง YouTube ก็ยังคงทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไปติดตามที่เพจด้วยนะ